ครับนี่ก็คือบรรยากาศ อ่ารอบๆเขาชนไก่นะครับก็ เวลานี้ก็ ใกล้ค่ำแล้วอาทิตย์ก็พระอาทิตย์ ตกแล้วนะครับผมตกดินแล้ว ดูบรรยากาศมันก็อาจจะอึมครึมมืดๆหน่อย นี่รอบๆแม่ขายไปทั้ง ชมวิวครับ บริเวณรอบค่าย เขาชนไก่ครับแล้วก็หมู่บ้าน นะฮะ คงจะ ไม่สวยเท่าไหร่ เนื่องจากอ่ะ พระอาทิตย์ตกแล้วครับแสงแสงก็น้อยลง เนื่องจากเรามา มืดมืดเกินเกิน ไว้อ่าโอกาสหน้าผมจะถ่ายให้ดูใหม่ครับ บรรยากาศ วิวสวยๆ อ่านี่ครับ เสือชุม ก็ อยู่บน
ก็ยังยังสู้อยู่สู้อยู่
ถนนครับ ข้างบนบรรยากาศก็ บนยอดเขา อันนี้ลูกลูกลูกที่หนึ่งครับลูกที่สองอีกอยู่ฝั่งทางนู้นที่ ที่เราถ่ายรอบแรกนะครับ คือลูกที่หนึ่ง ลูกสองที่สมเด็จพระพระนเรศวรอยู่ข้างบนนะครับผม ก็ บรรยากาศ